เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับไปตามกันต่อเลยฮะวันนี้ก็มีการแจ้งข้อมูลกันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
เอาอย่างล่าสุดทาง iLAW เนี่ยเขาโพสต์เลยนะเขาบอกไอ้อันนี้สำคัญนะกรอกรหัสจังหวัดผิดพลาดนะฮะ
อืม จดหมายผิดซอง
ผิดซองไปผิดที่นับผิดเบอร์เนี่ยหนักนะฮะไปดูนะครับจุดหนึ่งที่พบปัญหาก็คือโรงเรียนบางบ่อวิทยาคมจังหวัดสมุทรปราการที่ผู้สังเกตการการเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ไปเฝ้าดูอยู่แล้วนะฮะก็จ้องจับผิดกันเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็มีอาสาให้ไปช่วยจับผิดนะฮะก็ไปพบความผิดปกติที่หน่วยเลือกตั้งของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยบอกว่ามีเจ้าหน้าที่กปน.เนี่ยนะครับประจำหน่วยเนี่ยได้เขียนรหัสจังหวัดบนหน้าซองบัตรเลือกตั้ง
<chuckles> ค่ะ เออ
บอกว่าแทนที่จะเป็นรหัส67เขียนเป็น57
อืม
67เนี่ยเป็นรหัสที่ถูกของจังหวัดเพชรบูรณ์แต่ทำไมคุณเขียน57อันนี้เขาร้องมานะเขาบอกพอมีการทักท้วงไปเนี่ยจนทางด้านของกปน.ยอมรับว่ามีการลงรหัสจังหวัดผิดพลาดจริง แต่ที่สำคัญคือเขาบอกเขียนผิดไปหลายซองแล้วฮะ เขียนผิดไปแล้วเป็นจำนวนมากเพราะผู้สังเกตการณ์เขาประเมินว่าจนถึงเวลานั้นเนี่ย ที่คุณเพิ่งจะรู้ว่าคุณผิดเนี่ยนะน่าจะมีคนมาใช้สิทธิ์ที่หน่วยดังกล่าวไปแล้วไม่น้อยกว่า100 คนนะฮะ คำถามคือแก้ทันไหม เดี๋ยวต้องไปดูดีๆนะไปเช็คย้อนหลังนะครับว่าแก้ทันหรือเปล่านะครับซึ่งiLAW เขายังลงข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีผู้ใช้สิทธิ์อีกท่านหนึ่งบอกว่าเธอเนี่ยมีสิทธิ์เลือกตั้งเขต8บุรีรัมย์แต่เธอลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้นอกเขตก็คือที่โรงเรียนสมุทรปราการตอนที่เธอไปรับบัตรเลือกตั้งและซองบรรจุบัตรกปน.เขียนรหัสเขตว่าเป็นเขต7ซะอย่างนั้นซึ่งมันผิด เพราะเขาบอกจริงๆมันต้องเป็นเขต8 แต่ปรากฏว่าสุดท้ายกปน.จึงใช้วิธีการ
อืม
ขีดค่าไอ้ที่ผิดไปที่เขียน7ไปเนี่ย แล้วก็เขียนใหม่ไปเลยว่าเขต8แล้วก็เซ็นชื่อกำกับเอาไว้เขาบอกเขาทำแบบนี้เลยนะส่วนอีกคนหนึ่งคือเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งภูมิลำเนาที่บุรีรัมย์เขต9แล้วก็มาสังเกตเห็นว่าบนหน้าซองใส่บัตรเลือกตั้ง เจ้าหน้าที่เนี่ยทำไมเขียนเขต8นี่นะฮะเขาก็ทักท้วงเลยนะปรากฏเจ้าหน้าที่ก็เลยใช้วิธีเดียวกันเอาเหรอก็เลยขีดค่า8ทิ้งแล้วก็เขียน9ลงไปแทนโดยไม่ได้เปลี่ยนซองใหม่ให้
ค่ะ
คือเขาบอกเอ้ยทำไมไม่เปลี่ยนซองใหม่ไปเลย
เออ
แต่ใช้วิธีขีดค่าแล้วเขียนใหม่ไปเลยนี่เขาก็เลยรู้สึกกังวลว่า
นี่
อย่างเงี้ยมันจะเสียงเขาจะไปถึงไหมจะบัตรเสียไหมหรือจะผิดที่ไหมหรือยังไง
ค่ะ อืมเรื่องนี้มีความเคลื่อนไหวของคุณโฟกณัฐชนนชนะบุรณาศักดิ์นะคะผู้สมัครสสพรรคประชาชนโพสต์รูปเช่นเดียวกันเป็นซองของจังหวัดพิษณุโลกนะคะเขียนข้อความบอกว่ามีหน้าที่เดียวทำให้ดีไม่ได้ก็ตำหนิเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งนะก็บอกว่าแม้ไม่รู้ว่าคะแนนนี้เป็นของใครแต่เจ้าตัวเนี่ยเดือดร้อนแน่นอนเพราะว่าเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งในพื้นที่ก็มองว่าแบบนี้ไม่ถูกต้องสิ่งที่กกต.ทำมันดูถูกประชาชน1สิทธิ1เสียงที่เดินทางมาเพื่อหวังจะเลือกตั้งถูกเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการอบรมมาอย่างเคร่งครัดตามที่เลขาธิการกกต.บอกทำงานช่วยจนไม่น่าเชื่อ
โอ้
1. เลข39ไม่ใช่รหัสจังหวัดของพิษณุโลกพิษณุโลกต้อง 5 2 เขต 1 ไปเขียนเป็นเขต 02 เพื่ออะไร 8 กุมภาเห็นชอบแก้ไขรัฐธรรมนูญปฏิรูปกกต.เจ้าตัวก็เลยพ่วงเชิญชวนให้ออกมากาเห็นชอบกับการปฏิรูปนะคะแล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูญกันเลยเพราะว่าผิดทั้งรหัสจังหวัดผิดทั้งเขตเลือกตั้ง
โอ้โห นี่แหละฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ค่อนข้างจะโกลาหลทำให้ช่วงบ่ายเนี่ยกกต.เขาก็เลยส่งไลน์กลุ่มกกต.กับสื่อเนี่ยเผยแพร่ข้อมูลรหัสเขตเลือกตั้งแต่ละจังหวัดลงมาในกลุ่มไลน์
อืม ค่ะ
ก็หวังว่าจะเป็นการช่วยให้เผยแพร่ข้อมูลต่อให้ประชาชนจะได้เช็ครหัสจังหวัดเลือกตั้งของตัวเองให้ดีจะได้ตรวจสอบย้ำกันอีกครั้งแต่ส่งมาเนี่ย
อืม
เห็นบอกว่านี่ครับบ่ายกว่าๆแล้วนะฮะก็คือว่าหลายคนก็ลงคะแนนไปครึ่งวันแล้วนะฮะลงมาบ่ายโมง
บ่ายกว่าๆ ค่ะ อืม
45 นาทีเนี่ยก็ไม่รู้ว่า มันจะสามารถที่จะแก้ไขได้ทันหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าน่าจะมีการลงรหัสจังหวัดผิดพลาดไปไม่น้อยตามที่มีการร้องเรียนเข้ามา
ค่ะ
เดี๋ยวกกต.แถลงเนี่ยวันนี้
6 โมงนะแล้วหลายคนก็ถามเอ๊ะเราต้องจำรหัสจังหวัดอีกเหรอเพราะว่ามันน่าจะเป็นหน้าที่ของกปน.หรือว่าเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งที่ต้องใส่ให้ถูก
แล้วคิดดูนะถ้าเกิดคนที่เขาไม่ได้สนใจอ่ะเขาคิดว่ามันถูกแล้วเขาไม่ได้ดูคือคนที่ท้วงมันคือคนที่เขาเช็คเขารอบคอบนะแต่คนที่ไม่ดูเนี่ยไม่รู้ผิดไปอีกกี่อัน
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ใช่อ่ะเดี๋ยวรอฟังกกต.ด้วยนะคะ